สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม นะครับ คลิปนี้ก็ ลงปูนเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เดินทางกำลังจะลงไปกรุงเทพอีกนะครับ นี่ ตอนนี้อยู่ที่ถนนมิตรภาพนะครับ คือด่วนแท้แต่ว่าของแท้นี่เนี่ยจัก ของแท้ต้องด่วนธรรมดาแหละครับ ท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับห้วยหนาลงเทพนะครับนี่เพียงไหน เกี่ยวนะครับด่วนได้ก็เป็นตังครับผม นี่ครับตอนนี้กำลังจะเข้าโนนศิลานะครับไฟแดงโนนศิลา ตัวนี้จะเป็นโรงเหล็กนะครับ ในสะพานลอย สะพานลอยโรงเหล็กอยู่ซ้ายมือไม่ใช่โรงเหล็กโรง โรงของเก่านะครับนี่จะเป็น โรงพยาบาลเอ้ยพยาบาล นะครับโรงพยาบาลโนนศิลา กับโรงเรียนอยู่ติดกันนะครับ นี่ครับว่าได้ตั๋วเลยท่านผู้ชมเนี่ยไปอีหลีเนี่ย เนี่ยครับอ่าเจ๋วว่าเจ๋ว เจ๋วว่าเจ๋วครับ เดินทางครับผม ไปใส่ นะครับก็จะไป ใส่ปูนนะครับเที่ยวนี้ได้ใส่เหล็กพนัสนะครับ ใส่ใส่เหล็กพนัสขึ้นไป อ่าแก่งคอยนะครับแล้วก็ไปถึงแก่งคอยก็ใส่ปูนกลับนะครับท่านผู้ชม <laughs> หางเป้าครับพี่น้องหางเป้าครับ <laughs> ได้ตีเป้านะครับ ตีเป่าครับงานโมมี่พี่น้องงานบ่คู่กันนะครับ มีได้งานอยู่บ่กี่คันนะครับมีแต่รถด่วนนะครับ พี่ยาวแล้วก็ผู้ใดอีก มีผมไม่ได้มีมีที่ไม่ได้ก็มีหนึ่งผม สองเบอร์สิบสองนะครับแล้วก็เสียหนุ่มครับเบอร์สอง ที่ผมรู้นะครับที่ไม่ได้งาน นะครับนอกนั้นน่าจะได้หมดนะครับ แล้ว ตอนแรกกะว่าจะรอใส่นะครับ รอไม่ได้หรอกพี่น้องนะครับนี่สินมันไหลดากครับ เลย รอก็คือรอรอใส่อ่าพรุ่งนี้นะครับไปลงวันจันทร์นะครับวันนี้วัน อ่า วันนี้วัน พฤหัสนะครับ ก็ วางแผนเอาเหรอครับวางแผนเอานะครับ ผมก็เลยคิดว่าขันถ้าผมไปตีเป้าลงไปเที่ยวนี้นะครับ ตีเป่าลงไปเที่ยวนี้ก็ขึ้นมาอีกมันก็พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ โอกาสที่ผมจะได้ใส่เสาร์อาทิตย์ไปลงจันทร์มันก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ยังมีอยู่ครับ มีอยู่กะ ตีเป่าเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกครับ ของผมมาสามคนนะครับพ่อแม่ลูกนะครับ ก็ทำงานวันเดียวนะครับวันนี้นะครับ ขอแค่พันเดียวก็พอนะครับ ขอแค่มีเก็บวันละพันนะครับก็พอแล้วนะครับบ่เอาหลาย
คนละสามร้อยอีคิวนอนอยู่ซื่อก็ได้สามร้อย
นะครับ อีคิวนอนอยู่เฉยๆครับสามร้อยแล้วครับของเรียน <laughs> นะครับ ก็ ถ้าได้พันหนึ่งมันมันก็ หักค่าแก๊สค่าอะไรที่ที่ที่เหมาลงมานะครับงานขาเดียวอย่างนี้ก็ เอ่อสี่พันกว่าบาทนะครับสี่พัน สี่พันห้าพันนะครับ เติมแก๊สไปครับขายอยู่ขายกินก็เหลืออยู่ประมาณพันนี่แหละครับพี่น้อง พันสองพันห้าประมาณนี้แหละครับไม่เกินไม่เกินนี้นะครับ ไม่ไม่หลุดพัน นะครับ ไม่เกินพันห้าไม่หลุดไม่หลุดพัน นะครับก็คือหนึ่งหนึ่งเที่ยวนะครับ อย่าเขาอย่าไปคิดเอาหลายนะครับ เป็นกันคิดหลายครับมันบ่ได้เขาก็เป็นทุกข์นะครับ แล้วก็เอ่อยางเขาก็บ่ได้ไปซื้อซอยเฒ่าแก่ดอกนะครับ แม่นดอกยางเบิดเขาก็บ่ได้ซื้อวันเถาะเฒ่าแก่เพิ่นเป็นผู้ซื้อครับ อ่าเพิ่นให้มาเขาก็มาโลดนะครับ บ่เป็นหยัง เฒ่าแก่ว่าอ่า เอาจักบาทว่าซั่นโอ้แล้วแต่สิให้เด้ซั่น ดีบ่ ตอนแรกตอนแรกให้รอนะครับจะรอก็ได้นะครับรอรอใส่งานลงวันจันทร์ก็ได้นะครับ ตีเป่าก็ได้นะครับหรือว่าจะไปใส่พรุ่งนี้ไปลงชลบุรี นะครับ ผมมาคิดคิดดูแล้วชลบุรีนี่มัน อ่ามันเป็นโรงงานของ เอส ซี จี นะครับลูกเมียผมเข้าบ่ได้แท้ๆนะครับ ลูกเมียผมเข้าไม่ได้นะครับผมก็เลย ตัดสินใจตีเป่านะครับเสียดายงานอยู่ครับท่านผู้ชม เสียดายงานอยู่ครับ งานเต็มเที่ยวนะครับ เราก็ได้ สามพัน สองพันโอ้ไปไกลเนาะ อาจจะเหลือประมาณสองพันห้า สองพันนะครับเท่าแก่เขาก็เหลือเต็มๆนะครับก็เหลือ ก็เหลือเหลือหลายก็ตีเป้าแล้วกัน เนาะอันนี้เรื่องรายดับรายใจเพิ่นได้เท่าใดผม บ่ฮู้จักนำเพิ่นนะครับบ่ขอเว้าแล้วกัน นะครับเอาเฉพาะของเฮาเนาะ นะครับที่ที่ผมมองเห็นแล้วกัน ผมจะพูดพูดแต่ สิ่งที่ผมมองเห็น นะครับมองเห็นตอนนี้ก็คือมี ต่อเงินต่อทอง นะครับกลายมาแล้วนะครับ แล้วก็มาเห็นต้นผักกระเดานะครับแล้วก็หญ้า <laughs> เอาเว้าไป <laughs>
สาระ
แกล้งง่วงครับท่านผู้ชม แกล้งง่วงไปอย่างนั้นเลยครับ ใส่เหล็กพนัสนะครับก็คือหางพนัสนั่นเอง ตีเป้าครับท่านผู้ชมตีรุ่นไปเอาปูนนะครับ ตีไปเอาปูนกลับมาแวะร้านนะครับไม่รู้ว่าทางร้านจะส่งไปไหนต่อ นะครับแต่ถ้าเป็นงานแบบนี้คือ เขาเจ้าคือจะว่าให้ไปไกลที่มันมันเหลียบ่หลายนะ เออพี่ ผมก็ลืมซื้ออีกแล้วนะครับที่ที่ที่ถามผม ที่ถามที่ถามผมว่าอ่า เรียนเหมาอย่างเงี้ยนะครับถ้าไปไกลล่ะอ่าเราเหลือน้อยใช่ไหม ใช่ครับถ้าไปไกลเหลือน้อยนะครับ คือของพวกผมเนี่ยถ้าไปเกินหนึ่งเลขเลขกิโลเนี่ยครับพี่น้องนี่มันจะมีทิป A ทิป B นะครับ ก็ ถ้ามันเกิน หนึ่งพันสามร้อย กิโลคิดกิโลละหกบาทนะครับ นี่คือเท่าแก่ให้นะครับ เท่าแก่ไล่ให้อีกนะครับ อย่างรถน้ำมันเป็นค่าเที่ยวล่ะ นะครับรถน้ำมันค่าเที่ยว ก็อ่า ก็ได้เลทไปอีกบวกเลทเข้าไปอีกนะครับ ก็ก็เพิ่งอะไรตามกิโลแหละพี่น้องนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกันว่าใกล้ว่าไกลดิ นะครับ แล่นไกลเท่าใดแห่งได้หลายรถน้ำมันอ่ะเพิ่นว่า นะครับรถก๊าซนี่แข่งไกลเท่าใดก็ได้หน่อยนะครับเพราะว่าเขาต้องเลยเติมก๊าซเองนะครับกิโลละหกบาทครับเท่าแก่จ่ายให้นะครับถ้า พันอ่า ถ้าพันสี่ร้อยกิโลนะครับก็คือเกิน กิโลเกินหนึ่งร้อยกิโล นะครับเอาหกไปคูณครับเป็นเท่าไหร่ครับหกร้อยบาทครับแล้วเรามาเติมก๊าซครับท่านผู้ชมเติมก๊าซร้อยกิโลครับร้อยกิโลก็ร้อยบาทนั่นแหละครับ เป็นจะบาทครับกิโลละสิบ สิบสามบาทนะครับ ร้อยบาทก็พันสามครับกำไรนอนเนาะ <laughs> แต่กับว่าเป็นอย่างครับอู้ตกใจเบิดหาแดกดักเลย แต่กับว่าเป็นอย่างครับดีดีก็บ่ได้เอกบาทนี่ล่ะเพิ่นดียังว่าเพิ่นซอยอยู่เด้แต่กี้แลนมุกดาหารแลนคำสะอีนี่เกินประจำของผม แต่ละพันห้าพันหกคน แต่กิโลเกินก็ได้สองพันกว่าบาทแล้ว คิดเงินออกมา เองแด่แต่เติมก๊าซเบิดหมื่นหนึ่ง <laughs> เติมก๊าซเบิดหมื่นหนึ่งเออแต่ก่อนเอ่อ แรกๆนะครับตั้งแต่ผมมาขับที่แรกๆก็คือเหมากันอ่า แปดพันสี่แต่เนาะ นะ แปดพันสี่ร้อยบาทนะครับที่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 ผมมาทัน ตั้งแต่ก๊าซกิโลจะบาทเจ็ดบาทเจ็ดบาทคือเท่าไหร่วะ ฮะเพื่อหกบาทวะ
สิบบาท
บ่ว่าสิบบาทนี่มาเฮามาเหมาเก้าเก้าพันกว่าแล้วก็สิบบาทอ่ะ นั่นแหละครับประมาณนี้แหละผมผมมาตอนผมมาขับอ่ะ เหมาเหมาแปดพันแปดพันสอง แปดพันสี่ นะครับ จนเดี๋ยวนี้นะครับทุกวันนี้เหมาหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาทครับ อ่าแล้วก็บริษัทอื่นเหมาหมื่นสองก็มีนะครับ หลายหลายบริษัทเดียวของผมได้หน่อยก็มู่ละไว้ นะครับ กับบ่เป็นหยังครับ เพิ่นก็อยู่ได้เฮาก็อยู่ได้คือกันล่ะพี่น้องนะครับ ผมบ่ซีเรียสดอก แนวอยู่บ้านนะครับ ผมมีงานก็เข้าบ้านว่างั้นว่าสิเข้าบ้านแล้วแต่ว่าผมพอเขาออกมาสองเที่ยวหนึ่งตัว แม่ทุกข่อยแม่ข่อยก็ให้นั่นแหล้ว <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> ได้เงินเนี่ยเดือนละสองสามพันเข้าแต่บ้านน่ะบ่มีเงินเก็บปฏิว่าผมอีกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจตีเป้าล่ะพี่น้องนะครับ ว่าจะชวนเสี่ยหนุ่มมาซอยจุนะครับทีแรกมาซอยจุอยู่บ้าน ก็เลยคิดไปคิดมา ตีเป้าก็ได้ครับเราเฒ่าแก่ผมก็ว่าเออโอเคเป้ากับเป้านี่นะ นะครับ นะครับก็ จะเข้าเมืองพลแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบอกว่าหัวหมวนคือเก่าแหละพี่น้องนะครับบ่ซีเรียสครับผมแดดร้อนๆอย่าไปเครียดนะครับเดี๋ยวมันจะร้อนตับแตก <laughs> นะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ